เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้ว
รายการแล้ว
แต่ช่วงนี้เนี่ยเราจะให้คุณผู้ชมชมคลิปก่อนจากคุณผู้ชมทางบ้านแต่หลังจากจบคลิปแล้วหลังจากจบคลิปแล้วเนี่ยเราจะรับโทรศัพท์จากคุณผู้ชมนะคะ
อ่า กระต่ายน้อยอยากดูคลิป อ่า
โทรศัพท์ร่วมพูดคุยกับเราหมายเลขโทรศัพท์ของเรา
งั้นเตรียมตัวค่ะ ศูนย์สอง สองสี่แปด แปดสองห้าหนึ่งโทรได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะโทรมารอสายกัน
ใช่แล้วค่ะตอน อ่ะค่ะ ตอนนี้เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไปดูคลิปเด็กกันค่ะ
Mom share. Mom share.
รับเสื้อไปเลยค่ะ
อ่า นี่น่ารักมากเลย
ใช่ค่ะน่ารักจริงๆคุณผู้ชมคะแล้วถ้ามีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้แบ่งปันแชร์ความน่ารักกันเข้ามานะคะทาง Facebook MOM CLUB ค่ะแล้วก็ ถ้าอัพ Instagram ก็แท็กมาที่เราค่ะ
ใช
mom club dot mcot ค่ะ
่ ใช่แล้ว
ถ้าได้ออกอากาศก็รับเสื้อไปเลย
อืมถูกต้องค่ะอ่ะตอนนี้
นะคะเหมือนกระต่ายน้อยได้ออกอากาศ
เราก็รอสายจากคุณผู้ชมทางบ้านแต่ตอนนี้ถามน้องตุ๊กก่อนวันอาทิตย์เนี้ยวาเลนไทน์แล้วมีการเตรียมตัวอะไรยังไงมีใครโทรนัดหรือยัง
ค่ะ เราต้องเตรียมเราต้องมีหรือไม่มีเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะคือถ้าไม่มีเราก็พูดไม่ได้เพราะอายนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าเราต้องพร้อมตลอดตอนนี้โทรเข้ามาได้นะคะศูนย์สอง สองสี่แปด แปดสองห้าหนึ่งแต่ระหว่าง
ใครจะชวนแม่ตุ๊กก็
ไปวาเลนไทน์โทรมาได้เลยค่ะพร้อมมากแต่คุณผู้ชมผู้หญิงต้องสวยและต้องพร้อมจริงๆยิ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยน
<laughs> อ่า
คือบางวันเราก็บำรุงผิวแบบนึง
อ่า
พี่น้องออนและไอ้วันที่ตื่นมาแล้วสิบหกองศาผิวก็กระจุยเลยค่ะ
ใช่
ช่วยบอกเคล็ดลับนางสาวไทยหน่อยค่ะนี่พูดจริงๆขอขอโทษเลยคุณผู้ชมแห้งและ น่าเกลียดมากอ่ะ
พี่ออนอ่ะคือเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
อย่าเช็ดตัวให้แห้งต้องให้หมาดๆแล้วก็ทาบำรุงผิวไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ไม่เคยเห็นผิวพี่เจ๊งเลยอ่ะคือไม่ว่าอากาศเป็นยังไงผิวพี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือทาโลชั่นทั้งเช้าและเย็นไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือหนาวหรืออะไรเงี้ยพี่ทาโลชั่นทุกวันค่ะ
แล้วโลชั่นพี่มีเยอะไหมที่บ้าน
แล้ว เยอะเยอะค่ะมีแบบ
แบ่งกันไหม <laughs> ยี่ห้อไหนดีแนะนำน้องหน่อย
<laughs> มีแบบว่าเข้มข้นมากเข้มข้นน้อยอะไรเงี้ยใช่แล้วแต่อากาศใช่
อ๋อแล้วแต่อากาศ โอ้อันนี้เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งใช่เพราะบางทีเราอยากจะซื้อเข้มข้นมาก
ค่ะ อ่า
เราก็อ่าเราจ่ายได้ซื้อมาเอาเนอะเกินเพราะอากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
อ่า ต้องมีหลายหลายหลายแบบอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเรามีเคล็ดลับความงามแบบดูแลตัวเองรับวาเลนไทน์มาให้ดูกันด้วยวันนี้
อ๋อมีเคล็ดลับมาฝากกันงั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ไทน์ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วกับวันแห่งความรัก เชื่อว่าคุณแม่ๆหลายคนคงตั้งตารอเซอร์ไพรส์จากคุณสามีอยู่แน่ๆเลย แต่ระหว่างตั้งหน้าตั้งตารอ เราก็ต้องแต่งสวยให้พร้อมต้อนรับของขวัญจากพวกเขาดีกว่าค่ะ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยาก แค่เริ่มจากนับหนึ่งให้ถึงเจ็ดกับขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง บำรุงผิวด้วยน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวหลังล้างหน้า ในปริมาณที่เล็กน้อยพร้อมกับนวดเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด วิธีนี้ทำให้ผิวหน้าของคุณแม่ดูฉ่ำน้ำ ชุ่มชื่น สุขภาพดีแม้ในวันไร้เมคอัพค่ะ สอง การที่เราสระผม เป่าแห้ง หวีและจัดทรง อาจใช้เวลานานเป็นชั่วโมง ลองหันมาใช้แชมพูแห้งทำความสะอาด และขจัดกลิ่นหนังศีรษะโดยไม่ต้องล้างออก แถมประหยัดเวลาไปได้เยอะ เหมาะสมกับคุณแม่สังคมทำงานนะคะ สาม สำหรับคุณแม่ที่มีผิวสีแทน แค่มั่นใจในผิวสีแทนของตัวเอง แต่งหน้าโทนสีทองก็จะช่วยเพิ่มความเซ็กซี่ได้โดยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนคุณแม่ที่มีผิวขาว การเน้นปากสีชมพู แก้มสีพีช แค่นี้ก็สวยดูดีและแพงมากๆแล้วล่ะค่ะ สี่ ขอแค่ สิบ วินาที ในการลงแป้งเล็กน้อยให้ใบหน้าดูสว่าง ปัดมาสคาร่า เพิ่มมิติให้ดวงตาด้วยอายไลเนอร์ และทาลิปกลอสสีอ่อน เพิ่มมิติให้ใบหน้า โห น่ารักอะ ห้า ฟันสวยเพื่อหน้าใส ขั้นตอนนี้คุณแม่อาจใช้ช่วงเวลาหลังส่งลูกๆไปโรงเรียน แวะเข้าร้านทำฟันเพื่อฟอกฟันขาว ขจัดฟันเหลืองที่ทำให้หน้าหม่น กลับมาดูสว่างเหมือนเดิม หก สปาหน้า เชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนคงเข้าใจกับวิธีและขั้นตอนการปฏิบัติ แต่ขอแนะนำสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ไม่ค่อยได้เข้าร้านสปา ก็อาจจะทำได้ที่บ้าน เพียงแค่นำโยเกิร์ตผสมน้ำผึ้งมาพอกหน้าสัก สิบถึงสิบห้า นาที นำไอน้ำมาอังหน้าเพิ่มอีกสัก ห้าถึงสิบ นาที ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เจ็ด ดื่มน้ำเปล่าผสมมะนาว เพราะน้ำเปล่าจะช่วยทำให้ผิวพรรณดวงตาสดใสและชุ่มชื้น อีกทั้งยังขับสารพิษในร่างกาย ลดอาการบวมและท้องอืด แต่วันนี้เราอยากแนะนำให้คุณแม่บีบน้ำมะนาวลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มวิตามินซีให้ผิวสวยใส แถมยังขับปัสสาวะ ลดอาการคลื่นไส้ เจ็บคอ และท้องผูกได้ด้วยค่ะ เพียงแค่ เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ไม่กินเวลานาน ก็สามารถทำให้คุณแม่วัยสวย กลับมาเป็นวัยใสต้อนรับวันวาเลนไทน์ได้แล้วล่ะค่ะ
อา
เห็นไหมคะ ยุ่งหัวฟูเป็นคุณแม่ขนาดไหนเรามีเคล็ดลับมาบอกแล้วอันนี้ทำได้จริงนะคะแม้ว่าจะยุ่งขิงอยู่ค่ะ
ทำได้จริงทำเองที่บ้าน อา <chuckles>
ใส่ๆวัยรุ่นชอบเลยนะคะพอทำเสร็จ
นะคะ อา ถูกต้อง ไม่ต้องไปสปาที่ไหนเลย ทำเองได้ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อา เรื่องราวดี ๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเลยนะ
Mom's Beauty ค่ะใน Mom Club
ถูกต้องค่ะอา ตอนนี้เรามีคุณผู้ชมนะคะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
มาแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่โทรจากจังหวัดอะไร ชื่ออะไรคะ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
โอ้ยเหมือนคุณแม่ไก่ที่เป็นแขกรับเชิญเราเลย
ราชบุรีคุณแม่ อา คุณแม่ชื่ออะไรคะ?
พี่ออนคะหนูหนูขอถามนอกเรื่องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ที่ข้อมือพี่ออนนาฬิกาหรือเปล่าคะ
อ๋อ นา นาฬิกาค่ะ
อ่ะถือว่าเป็น Mom's Beauty ไปเป็นนาฬิกาแต่ว่ามี
นาฬิกาค่ะ
นาฬิกายี่ห้ออะไรอ่ะ
ประโยชน์หลายอย่าง
อะไรนะคะ?
นาฬิกายี่ห้ออะไรคะ
เดี๋ยวหลังไมค์แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะบอกไปก็ได้เนาะ
ม มันเป็น เป็นโทรศัพท์อะค่ะ
เป็นเป็นเป็นนาฬิกาแบบ
มันเป็นโทรศัพท์
อ๋อซื้อซื้อในเมืองไทย
ทำได้หลายฟังก์ชัน
อาเอาไว้วัดแบบว่าเราก้าวเดินเท่าไร
หรือเปล่าคะ
อัตราการเต้นของหัวใจเท่าไร เดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่านะคะ นะ
เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวบอกให้หลังไมค์
ค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อเมื่อสักครู่ได้ดูตอนต้นรายการไหมคะ
ไม่ได้ดูค่ะ หนูเพิ่งเปิดมาค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดมา
เปิดมาเจอนาฬิกาพี่ออนเลย มีลูกหรือยังคะ
ใช่ค่ะ
มีลูกหรือยังคะ
มีมีลูกหรือยังคะ
มีลูกแล้วค่ะ ห้าขวบค่ะ
ค่ะ ห้าขวบ
หนึ่งหนึ่งคนเหรอคะ มีมีกี่คนคะ
คนเดียวค่ะ
คนเดียว แล้วตอนนี้ห้าขวบเห็นแววพรสวรรค์อะไรของลูกบ้างไหมคะ
อืม
ลูกชอบอะไรเราอยากจะส่งเสริม
ชอบว่ายน้ำค่ะ
ชอบว่ายน้ำแสดงว่านักกีฬานักกีฬา
โอ้นักกีฬานักกีฬาแล้วต้องมาเจอแม่แอม
นะอ่าแล้วตอนนี้ลูกๆที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมคะ
<laughs>
อยากจะมีคำถามอะไรฝากถาม
ไม่ไม่ไม่ค่อยทานข้าวค่ะ
อ๋อไม่ค่อยทานข้าวห้าขวบแล้วใช่
เอาไหมเดี๋ยวจะมีจะมีคุณหมอมาทุกวันพุธเลย
อ่า
ฝากถามคุณหมอไหมคะ น้องมีน้องเป็นยังไงคะที่ไม่ค่อยชอบทาน
ก็ไม่ค่อยทานผักอะค่ะ ทานแต่ขนม
อืม
ทานแต่ขนมกรุบกรอบขนมขบเคี้ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นปัญหายอดฮิตนะคะเป็นปัญหายอดฮิตนะ
ใช่นะเดี๋ยวเราจะฝากถามคุณหมอให้แล้วอันอื่นมีไหมคะนอกจากไม่ยอมทานข้าวทานแต่ขนมแล้ว
ไม่มีค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะฝากถามคุณหมอให้ แล้วก็ถ้าไม่ได้ผลเดี๋ยวจะส่งแพรวภูมิไปเทรน
<chuckles>
เรื่องรับประทานนะคะ ขอให้บอกไว้ใจลูกดิฉันค่ะ
อ่า นะอ่าถ้าอย่างนั้นวันนี้รับเสื้อจากทางรายการไปนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ที่โทรมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวทีมงานเขารู้ค่ะว่าว่านาฬิกาคุณแม่ยี่ห้ออะไรเดี๋ยว
ได
ถามหลัง้ไมค์ได้ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่โทรเข้ามานะคะคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ อ่ะศูนย์สองสองสี่แปดแปดสองห้าหนึ่งนะคะ
อ่า
โทรมาทักทายกันได้นะคะ ฝากคำถามได้
ใช่
ติชมด้วยเราจะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงนะคะรวมถึงรับเสื้อเป็นของที่ระลึกอ่ะทีมงานไม่ไม่มีเวลาแล้ว
ใช่แล้ว
อยากจะคุยอยากจะเมาส์อีกสักสายหนึ่ง
เอาหมดเวลาแล้ว อ่ะแต่ขออนุญาตค่ะประชาสัมพันธ์วันจันทร์แขกรับเชิญของเราเป็นคุณพ่อที่สุดยอดมากๆเห็นว่าคุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกเหนื่อยทำงานบ้านเหนื่อยเลยไปเข้าคอร์สเรียน
ค่ะ ค่ะ
เรียนเพื่อที่จะแบบดูแลคุณแม่ดูแลลูกนะ
เรียนวิธีดูแลลูกดูแล
ภรรยาอ่า
ภรรยานะคะจนมาเป็นเจ้าของเพจ Daddy ตั้มค่ะ
อ่าถูกต้องเขาจะมีวิธีการยังไงอะไรยังไงบ้างวันจันทร์พบกับเขาแน่นอนแต่วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะทีมงานทุกคนต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามชมแต่เราจะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
มาดูกัน มาแล้วค่ะ
สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง MCOT Family สิบสี่ แห่งนี้แหละค่ะวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ